นี่ก็คือพวกเราเมื่อ 5 part ที่แล้ว และนี่ก็คือพวกเราในตอนนี้ โดยเรามีเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นก็คือโค่นบอสทุกตัวใน RLCraft ครับ โดยมีจำนวนทั้งหมด 14 ตัว ซึ่งในบอสทั้ง 14 ตัวนี้เราได้โค่นไปแล้วทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันครับสำหรับใน part นี้และ part ต่อๆไปจะเป็นการล่าบอสอย่างเดียวแล้วนะครับ เพื่อที่จะคืบหน้าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกให้มากขึ้นด้วยครับ ก่อนจะไปเริ่มคลิปนี้กันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับ
เงา
ไป
ถึงแล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
มันเหมือนคุณคิวเขาวิ่งสายหน้า
อืม ต้องเดินไปอีกหน่อยเนี่ย
เออ
เออมันต้อง-100เนี่ย
รับ100รับ 100
ก็ถึงแล้ว
แต่ที่จริงมันควรจะเห็นเลยนะ
เออ
นี่ไงอ๋อหอคอยเล็ก
มันมีใหญ่ด้วยเหรอ
มันมีหอคอยเล็กกับหอคอยใหญ่
ใช่
อยากนอนนะอยากตีตอนเช้าอ่ะ
แล้วของพี่ที่เจอใหญ่เลย
กูก็เจอหมดอะ
ไม่อันนี้มันคนละที่กันเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมันฝรั่งหนึ่งกองกูเอาไปไหนแล้วอ่ะ
อะไร ก็มึงโชคแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
หนูดิหนูขโมย
มึงโชค
เอ๊ะดูไปไหนแล้วอ่ะ กูอะไรจะกินเลย
เรามา save เตียงกันก่อนเดี๋ยวา
อืม
เนี่ยกูได้ของกินกูคืนแล้ว
พี่กายอย่าเพิ่งรีบเข้าดิพี่
ไม่ทันแล้ว
ผม save ไว้ตรงนี้แล้วกัน
พี่กายมา save ก่อนป่ะพี่ อย่าห้าวพี่อย่าห้าว ชีวิตมันมีค่า
พี่ไม่ได้ห้ามเลยพี่ไม่ได้ห้าม
ไอคิวเจอป่ะเนี่ย
กูไม่เชื่อ
มา ไป
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
let's go let's go let's go เฮ้ยย
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยมีวานอน
อุ้ยอ่ะ
มีวานอนนะ
ปากทอสปากทอสปากทอสคนหนึ่งปาก
โอ้ยวานอน
ปักทอดปักทอด
ทอสคนหนึ่ง
ขอโทษอะไรนะแล้วเตียงเอาไว้
ใครมีทอสปากดิใครมีทอสปาก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มันเป็นโกงแบบไอ้นี่ไม่ใช่เหรอแบบเว็บไม่ใช่เหรอ
ไม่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 มืดมืดมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นครับ
เฮ้ยออฟฟิศมา
กล่องมีอะไรอ่ะโอ้
อะไรตีหลังกู
ยังมีด้านบนลงมาอีก ด้านบนมันทะลุลงมาได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยมีบอสอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมอนแมงมุม
เหรอ
บอกว่า
ไม่ใช่แมงมุมดิ
หมด
เป็น
มดไปจากไหนอ่ะ
โอ้อยู่นี่
ไหนไหนไหน
อยู่นี่ไง แต่มันตีกับกิจอยู่อะ
เปิดเลยปะ
ไปเลยเหรอ
เอาป่ะเดี๋ยวเปิดให้
เอาดิไป
ตอนนี้ตีแป๊บๆก็ตายแล้ว
มันโดนมา โดนมา
อุ้ยอุ้ยจะตาย
ระวัง ยิงเลาะยิงถ่วงให้อยู่โอ้
ไอ้ตอนนี้ตีแป๊บๆก็
เออ
มันเป็นขอบแดงเลยนะ
ตายแล้ว
มันจ้องกูอยู่มันจ้อง
แม่งมันระดับโหดระดับโหด
เอ้ยอย่าล่อมา อย่าล่อมาอย่าล่อให้สายธนูโดนธนู
ดำโอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้
คิวลงคิวถอยออกไปถอยไปเดี๋ยวคุณลุมก่อน
ตายแล้ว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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโทเทมแตกเลย
ตอนนี้เราของไม่ดี
อ่อนไว้
ขอไม่ใส่ป่ะเข้าดันต่อ
นี่ไงมันขึ้น
โอ้โห
โหแอบโคตรเหี้ยเลย
เอ๊ะ
เปิดดิ
โอ้ยว่ะ
ระวังร่วงนะเว้ย
เอ้าไอ้ไฟ
เอ้ามันพูดไม่ทันขาดคำ
<chuckles>
เปลี่ยนช้าเปลี่ยนช้า
อืม
พวกมันงอนงง
อืม
<coughs>
ไอ้เหี้ยกูอีกอะ
เอ้ย
ยิ่งสูงยิ่งโหดใช่ปะ
พื้นที่ทำมาโคตรน่าร่วงเลย
เออ
โอ้ยขยะเต็มไปหมดเลย
เนี่ยไปข้างนอกเลยนะ
ป่ะ
มันจะมีบอสไหมเนี่ยข้างบน
แตก
ไม่ทราบเหมือน
มีอยู่บนสุดอะ
นี่
มองไม่เห็นมองไม่เห็นวี่แววบอสเลย
ก็เลยมันหอคอยมันก็สูงอยู่นะทำเป็นเล่น
มันอยู่บน
เออ
เออนึกว่าจะแบบเตี้ยๆนี่ก็แบบมีสองสามชั้นก็หมดละ
ใช่ จะ ว้าวลวก
อือยะอือยะ
เออเออ
ปกติมันมีออร่าสีส้มนี่
เฮียบอสมาเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ไปที่มีตัวฟาร์ม
เฮ้ย
โอ้ย
แม่ง
มีงี้
แม่งยิงพื้นร่วงเฉยเลย
มีงี้ด้วย
มัน
โอ้มองไม่เห็น
นี่แม่ง
เอ๊ะ
โอเค
อุ้ยเฮียกอบลิน
พวกกอบบี้มันเก่งอยู่นะทำเป็นเล่น ตีแรงนะไหม
ไปคือไม่ค่อย
ตอก
จากใจคนเคยไปลองสู้กับรังมันมาแล้ว
<chuckles> ค่อนข้างจะเดือดเลย
<laughs> ตายมาหลายรอบเลยคิว
ไปลุง
เออเออเก่ง
<laughs> พี่ไก่จะไปเลยพี่ไก่อย่าตามไป
<chuckles> จะหลงตามไปเฉยเลย <laughs>
น่ากลัวจัด โอ้
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
มีแค่ตรงนั้นเคลียร์ให้หมดตรงนั้น
โอเคครับ
นี่กี่ชั้นวะ ไม่ยังมีอีกชั้นหนึ่งเว้ย
รั่วอีกแล้ว
โอ้ โหหงอคงหงอคง
โอ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้เจ๊งของไส้กรอก ไม่รู้โอ้ยจะตาย
ระวัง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 หงอคงตีแรงโอ้ยเดี๋ยวแต่แตกไอ้สัส
<chuckles>
เอามาเยอะกันด้วย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชั้นต่อไปเป็นอีโวเกอร์ไอตัวถือค้อนอ่ะ ไอ
โอ้โห
ตัว
ตัวเดือดเลยเนี่ยตัวเดือดเลยเนี่ย
ถือค้อน
ไอตัวนั้นอยู่ในคฤหาสน์อ่ะคนโหดอ่ะ
ถือขวานหรือเปล่า
เฮ้ยขวาน
โอ้ย
ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ แป๊บเดียว
กูไม่ยอมโดนยิงไม่กระทืบนะ
ในกลุ่มนี้ไม่มีใครมี resistance อ่ะ
อันนี้
<chuckles> โทเทมแตกไปสองอันแล้วอ่ะ <chuckles>
โอ้โห
เรามีแต่เลือดกันนะ
สุดยอดการใช้ใครมีช่องอาร์ติแฟกต์ใส่ไหมตอนนี้ไม่ใส่
เราอีโวกมาอีโวกมาทุกคน ช่วยด้วยจะตาย
โอ้โห
นี่นะผมเก็บของอยู่
อุ้ย perfect มาก
มันไม่มีตัว
เชี่ยมันลงมาเต็มเลย
เฮ้ยพลังน้ำไอ้เหี้ยกูไป
เชี่ยมันลงมา โหแรงจังเลย
ดาบจะแตก
ใครมีถุงให้ผมใช้บ้างอ่ะ
โอ้ยตาย
โอ้ไปแล้ว
เออ
เฮียกูล่วง
นะเสีย เราเสียไปแล้วคนหนึ่ง
เฮ้ย
ตอนกระดูก
อยากเห็นหน้าบอสแล้วอะ มองไม่เห็น
ก็หมาป่า
มาปาใส่กรอบ
พี่ไกด์อะมีเป็นผู้มีความรู้อะมันใช้ท่าอะไรก็บอกผมด้วยนะ
ชิบหายไอ้สัตว์เอ้ยใครมีล้างสถานะ
เชี่ยเอ้ยตัวนี้เหรอ
อะไรอะทำอะไรอะ
ไม่มีคนไปปลุกบอสอะดิใช่ปะ
โอ้ เชียเจนนี่ระดับแดงเลยเหรอ
โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง
โอ้ยมองไม่เห็นไฟไหม้ไอ้เหี้ย
มันต้องฆ่ามัน โอ้ยเหี้ยเนี่ยโอ้ยคนเยอะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วตามผมมาตามผมตามผมตาม
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปทำเหี้ยอะไรมันปัญญาอ่อนไม่ได้
ผมผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
ไป
มึงมัน
โอ้
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วเห็นไหมเนี่ยเออเออ
ขึ้นเลยไหมตีบอสตัวหนึ่งมันจะเตรียมตัวนานไปแล้ว
ก็ไปดิ แต่กูว่าต้องมีคนเสียชีวิตเยอะแน่เลย
เอ้ยตื่นแล้วน่ะ
อู้ หู โอ้โห
เออ
โอ้โหฟาดฟาดทีเดียวครึ่งแถวอ่ะ
สนุกสนานละงานนี้
ครับเตียงก่อนครับเตียงก่อนวางเตียงไว้ตรงนี้ถ้าเราตายแล้วมันช่วยตีไวๆ ขึ้นหลายชั้นมันลำบาก
เป็นยังไงตีได้แล้วตีได้แล้ว
เดี๋ยวได้แล้ว เว้ย เฮ้ย
ตีทีจุกนะกูบอกเลยตัวตีทีจุกนะจุกตายนะ
โอ้
โอ้โห
จุกอ่ะกูบอกเลยจุกอ่ะตัวเนี้ย
โอ้โอ้โอ้
อย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาอย่าวิ่ง
ไอ้หลบหลบหลบเอ้ยมันโดดมันโดดมันโดดไอ้เหี้ยมันโดด
ระวังระวัง มาระวัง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 
โอ้
อุ้ย
ฟันไม่หยุดเลย
อุ้ย เอาดิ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 เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้
เลยแทงเลยแทงเลยแทงเลย
เอ้ย
ผมตีอยู่ผมตีอยู่ผมตีอยู่ตายแล้วตายแล้วสวยสวยสวย
ไอ้ตาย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  เออ
ของอ่ะของอ่ะ
อ้าวไม่มีของเลย
อ๋อนี่อยู่ตัวผมอยู่ตัวผมอยู่ตัวผม
ขี้โม้เหี้ย
มี Nether Scarab ไว้เหี้ย
ในกล่อง ในกล่อง
มีปั๊บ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 หมดละ ท่านี้
เบื้องหลัง
อันนี้ผมเอาอันนี้มาให้
ไป ลงกันเถอะก่อนที่พวกเหี้ยนี่มันจะ
ไอ้ตู้ ไอ้ตู้
respawn
ปะ
ลงกันเถอะ
นี่เอานี่ ตีศูนย์
ใครมีถังน้ำ
ผมมี
ทำอะไรอ่ะ
หย่อนดิหย่อนถังน้ำดิ
ไม่ผมจะกระโดดลงไปแล้ววางทีเดียวครับผมไม่ใช่
เออไปไปโอ๊ย
เนี่ย มาเวโหดอีกแล้วไง
น่ะผมว่าต้องออกทะเลจริงๆนั่นน่ะ ไม่งั้นเราไม่เจออะไรเนี่ย
เราจะเจอพวก
เนี่ยเราเจอเลยอยู่ข้างหน้า
<laughs> ซาวาน่า
ตะวันหน้าอีกแล้วเหรอ ไอ้แบคิวรับดิรับได้ไหม
แล้วพี่ไหนกูอยู่ไกลกับมึงอยู่
ไปเข้าห้องน้ำกันเลยอ่ะยืนรอตรงนี้
เออเรียกเจ้าสลับบี
เออ
Nether Scarab
อย่างที่คาดการไว้ <laughs> ว่าเจ้าจะเกิดขึ้นมา
ใส่เลยปะล่ะ
ใส่เลยเป้าหมายไว้ใส่อยู่แล้วฮึบ
แบงค์ไป
ดึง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 
ตึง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 
มาแล้ว
ดึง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 
จะเอาใครวะเอาคนยิงธนูโอเค
แล้วมันไปเดินทำไมมันเดินมาหากู
สวยสวยเอาคนนี้ธนูไปเลยเอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยปล่อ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 ยไม่ตีเลยปล่อยไม่ตีไปไกลตายเลย
ตาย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 
เดี๋ยว
เร็วเลยรัน
เอาเลยเอาเลย
ผลักแม่งเลยผลักแม่งเลยผลักแม่งไป
มาหาพี่ไกด์เลยเร็ว
ไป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 
ผลักแม่ง
รันมาหาพี่ไกด์เลยผมมีน็อกแบ็คผมมีน็อกแบ็คผมมีน็อกแบ็คเออ
เอาดิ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 
เอ้ยตายเว้ย
เออเออ
เวลอยู่เวลอยู่เวล
เออ
ใต้น้ำมีบอลไหม
แล้วโค่นอะไรไปมั่งอะแล้วโค่น ออกดาบคู่แมงมุมเดดไนท์ อ่ะ มีอะไรอีก
โทร
มีกบมีกบ
มีโท
เหลือกบ
รเสร็จแล้วก็
เหลือว่าเราต้องหา
สี่ตัวเองนะเนี่ยตอนเนี้ยที่นับอยู่เนี่ย
อืม สี่ตัวเองเหรอไม่ใช่หกอ่ะ
เมื่อกี้ที่พูดมาสี่ตัวเองเนี่ย
เอาเหรอ
มีตัวอะไรอีก
แวนดิโก้กวาง
ฮอนดิโก้ห้า
เฮ้ยนี่ไง พิกัดบอสขึ้นแล้ว
ห้า
เจอแล้ว
พิกัดบอสนี่ไงไม่เห็นเหรอ
พิกัดบอสหรือบอสบาร์วะ
ไม่เห็น
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
ตึกเดือดอีกแล้ววะ
ไงเนี่ยโหลดแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้ยมันสร้างมันสร้างกูต่อหน้าต่อตาพวกกูเลย
<laughs> มันสร้างตัวหน้าต่อตาเลย
โอ้ เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ห่อเนี่ยแหละกูไม่อยากขึ้น อันตราย
โอ้
อาวุธดีๆก็ไม่มี
แล้วมัน แล้วนี่บอสตัวนี้เราตีไปยังอ่ะ
ไม่
มีบอสเดอร์
รู้เหรอบอสอะไรเนี่ย
อันเนี้ยมึงไม่เคยตีแน่ๆมันเป็นบอสที่แบบเกิดเฉพาะไอ้เสาที่
เชี่ย มันสร้างแบบต่อหน้าต่อตาพวกกูเลย
พอนั้นเข้ากัน
เอ้ยน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ยมันแบบ
ผมมาแล้ว
ปิดก่อนปิดก่อน แล้วใครไปเดินบนตรง
อยู่ไหนอะ ทุกคนอยู่ไหนอะ
ใครไป
เดี๋ยวพอ
ทุกคนอยู่ไหนทุกคน
ไอ้อันโตเดินบนอะไร
ไม่มีใครบอกกูเลย
ด้านนี้ต้องมีบอสแน่แต่ไม่รู้จะบอสซ้ำไหมแต่ดูแม่งโคตร epic อะแบบสร้างแบบต่อหน้าต่อตา
ไอ้สองหอ ไอ้หอ ไอ้หอเนี้ย ไอ้หอเนี้ยถ้าเราไม่เคยเจออะมันจะไม่ซ้ำเลย
เสียงที่คุ้นเคย
เสียงเฮี้ยนี่วะ
แม่งคือยากเกินไปอะ
อือ
ไป กูเยอะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
มันคือยากมากเลยอะ ไป
เราไม่เหมือนกันคือ
ไปแบงค์ไปกับกูสองคนเลย
กู
เปิดห้องจะไปห้องเปิดอะใช่สถานี
มาทางนี้เหรอ อ๋อ
เอ้ามันไหว
เอ๊
แดกน้ำก่อน มันไหว อะไร
โอ้ว้าว
โอ้ย
เข้าไปก่อนแล้วกัน
ซอมบี้เองเหรออะไรเนี่ย
โอ้ยมีมาก
ซอมบี้ที่อะไรเนี่ยเป็นตัวอะไรก็
มีมากกว่านั้น
โอ้โห
มีมากกว่านั้นมีมากกว่า
เฮ้ย
มืดเว้ย
ดาบ
กูมืด
นักสู้ตัวจริงไอ้หนุ่ม
มีอะไรปะ
ขนมปัง
มันคือจอมยุทธเนี่ย
ขนมปัง
แล้ว
เปิดแล้วนะ
เออกูเปิดแล้ว
กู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 
ในกระเป๋าผมมีตั้ง13 อัน
กูกู
ไม่ใช่กุญแจชาร์จดันไอ้เหี้ยไม่ใช่กุญแจ
กุญแจประตูดันแล้ว
เหรอ
มืดจังวะกูมองไม่เห็น
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยก๊อปปี้เดียวอ่ะ
เอาเลย
หมดยังอ่ะหมดแล้วเหรอ
เปิดประตูครับเปิดประตู
ใครดีกุญแจ ใครดีกุญแจ
ครับครับครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปละ
ไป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 กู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 
ไปโก้ไปโก้
ไปใครมีดาบอื่นบ้างอะ
ดาบมาไหนอะ
ดาบนี้มันเสียงดังอะแล้วก็ใกล้จะแตกแล้ว
มี มีอยู่มีอยู่
ยืนรอแล้ว
แต่เดี๋ยวเอาไปเลยก็ได้
โอ้ยเหี้ยกอบบินบกทหาร
พี่ไกด์
โหดาบพังโคตรไปนะคิว
โอ้โหช่างแม่งเถอะ เข้าตัวพี่ไกด์ไปแล้วกูแกว่งไอ้นี่เหมือนเดิมเลยเออ
อันนี้นี่นี่เอามาเอามาอยู่หน้า
เอา
แล้วทำไมใช้ดาบนี่ดาบอีกไม่ใช้
พังหมดเลยครับ
เอาของผมไหมผมมีสำรอง
เดี๋ยวจบมีกระเป๋าอยู่มีกระเป๋าอยู่ของในกระเป๋าดาบเต็มเลย
เสกไอ้พวกนี้ก่อน
ไม่ใช่ดาบมึง ดาบบินมึงเลเวลดาบ damage แค่ห้าเอง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยยังดีกว่าไม่มีใช้
เลย
มันต่ำกว่าดาบเหล็กแค่นิดเดียวเองตอนแรกเขาใช้ดาบหินเต็มไปหมดเลย
แมงมุมเต็มเลยว่ะ
โอ้ยดาบแตกหมดแล้วอืมอืม
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ชายเย็นพี่ชายเย็น
ไอ้เหี้ยใครทำอะไรก็ทำไปก่อนนะกูขุดเพชรก่อน ทีมไฟทีมนรก
ไปก็ไป
ตาคนอื่น
กูจะเก็บของ
อุ้ยมันทางแบบโล่งๆ
ไอ้หมู ไอ้หมูนั่นโง่
หมูในนรกเหรอ
แล้วใครขุด shulker box กูไป
ไม่มีนะ
เฮ้ยใครมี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 ดาบไฟแม่ฆ่าหมูดิไอ้เหี้ยอาหารฟรี
โอ้ยหมู เหี้ย เหี้ยแม่งโคตรจะโซแซนอ่ะ
โอ้ กูโดนอะไรวะ ดับไฟดิ
พี่ไกด์มันโคตรจะแบบ
โอ้ยโอ้ย
ตาระวังตาระวังตา
โทษมันโทษมันโทษมันโทษ
ใครมีดาบไฟอะตีหมูดิเนื้อหมู
ร้อนแรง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 
ตีโคตรแรงเลยนะแต่แบบ ไประวังน้ำไปดิเออระวังน้ำ
เออยืนบนบล็อกไว้
วางน้ำทำไม ยากกว่าทีวางน้ำ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนอะมีที่ให้ไปเลย
ก็ไปตีไงครับ
ไปแล้ว
ข้างบนต้องใช้ fortune อีกป่ะ
จะต้อง
ไม่ต้อง
อ่า
ไม่เห็นมีอะไรที่หน้าตาเหมือนแร่แล้วตรงนี้
เห็นมัน มีมาแน่แต่มัน
อุ้ย
เนี่ย
รีบตีหัวตาบอด
ควอดเนี่ยควอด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 
โอ้ยเจ็บจังเลย
หมายถึงเจ็บเพราะไอ้พวกนี้เปล่า เจ็บเพราะ
เออเจ็บพอแม็กบ้าบอก
คิดไหม
มันเป็นกุญแจที่วางไว้กับพื้นนะ
พี่ไก่แบบโคตรร้อนอะ
เฮ้ยข้างบนห้องบอส ใช่ป่าวะ
บอส
นี่ห้องบอสแล้วห้องบอสแล้วห้องบอสแล้ว
บอสแล้วบอสแล้ว
โม้เฮียเนี่ยโม้
อ่ะมึงขึ้นไปดูไหมเฮียหากุญแจเจอยัง
ไก่ขี้โม ขี้โม่
อืมใช่ห้องบอส
หากุญแจเจอยังขึ้นมาไม่เจอกุญแจ
ไปเร็ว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 เร็ว
โอเคกูกลับแล้ว
เอ้ยกลับดีกว่าปะให้พวกเขาตีไป
กุญแจแล้ว
ทำไมมันยัง
มันตีไม่ได้เอามีกุญแจ
ทำไมมันยังร้อนอยู่อ่ะ
อันนี้ไป
ขอบคุณ
มันก็ร้อนแหละแต่
มันรอแล้ว
คุณไม่เข้าใจไง
damage มันจะไม่โดน damage นี่แต่ไม่แค่มันติดร้อนเฉยๆ เจ้าเลยเหรอเฮ้ยเอาเตียงวางไว้ตรงนี้ก่อนไหม
อุ้ยตัวนี้ด้วยดิว่า
ถ้าเราไม่มีเตียงตรงนี้เราจะเดินขึ้น นานนะ
ไม่เป็นไร
และนี่ก็เป็นการตัดสินใจของน้องแบงค์กับพวกผมที่แย่มากๆครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ลืมกันนะครับ หอคอยบอสตัวนี้นั้นค่อนข้างสูงครับ และคือแต่ละชั้นมันห่างกันเยอะมาก การที่เราจะขึ้นตั้งแต่ชั้นแรกไปถึงชั้นบนสุดของบอสอาจจะทำให้เราเสียเวลาไปเยอะมากๆครับ <laughs> ซึ่งถ้าหากเราพลาดขึ้นมาก็ มีหนาวกันบ้างครับ
โอเคงั้นขอให้โชคดี
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
นั่นหนึ่ง
ไปกันเลย
เอิมเขาไปโชคเขา
เฮ้ยคิปเปอร์เยอะขึ้น
เข้าไปโชคดีกันแล้วไอ้เหี้ยกูยังแป๊บนึงอยู่เลย
หมดเรือสีทองด้วยพี่ไกด์
โอ้คิปเปอร์โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยทำไมมันเดินน่ากลัวยังอ่ะ
โอ้ย creeper
อู้จะตาย อ่า
เชี่ยมันมีท่ามันมีท่า
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเปิด อยากจริงๆเปล่าคิวเอาเตียงขึ้นมาเลย
เชี่ยมันใช้ปานตะวัน
แน่ใจนะมึงแน่ใจนะให้กูขุดเตียงอ่ะมึงแน่ใจนะ
เฮ้ยมันเปลี่ ยนท่าได้ด้วยเฮีย
อย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด
อุ้ย
ทำเตียงมาอีกอันไว้ด้านบนเว้ยทำเตียงมาอีกอันมาแล้วไว้ด้านบน
มันเอาผมเอาผม
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
เก็บของกูยังอ่ะ
ยังเฮียแบงค์รอดเก็บมา
ยังวางไว้อยู่
ทุกคนอยู่กลางๆเลยผมจะวิ่งวนอุ้ยของคุณคิวเนี่ยเก็บ คนหนึ่งเก็บคนหนึ่งตีคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งตี
ไอ้แบงค์ไม่เก็บของ มันยิงกันไม่
ไอ้เชี่ยมันเปลี่ยนเป็นธนูแล้ว โอ้ยไอ้เชี่ยอ้า
อู้
ตัวมันโหดตัวมันโหด
กูบอกแล้วไอ้แบงค์ก็ไม่ ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
อุ้ยโคตรนานเลยกว่าจะขึ้นไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
บอก
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นสุดท้าย มันก็เกิดขึ้นครับ
บอกแล้วว่าเตียงขึ้นมา ไอ้แบงค์
เอ้ยไม่นะ
ไอ้ของ30 วิไอ้เหี้ยของ30วิ
เอ้ย
โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วผมไม่ทันใครเก็บของแทนได้เอาเลย
ไม่ได้กูโดนไล่
เสียหมดตัวอีกแล้วเหรอ
ไม่นะ
ครึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้วน่ะ
ของเต็มพื้นเลยของเต็มพื้นเลยของเต็มพื้นเลยเอ้าไอ้เหี้ยเอาแล้วกู้ตายกูเก็บของแล้วกูตายเอ้าเอาแม่งไม่
โอ
save ไอ้เหี้ย
เออ
กูบอกแล้ว
โอ้
เคลียร์
อืม
เรียบร้อยหาย
เกมเคลียร์ครับ
อย่าทุกคน
เออเหี้ยเทพสุดไอ้เหี้ยเทพหัวควย
เดี๋ยว มันมีเลือดดูมันเรียน ดูมันมีเลือดดิครับ แล้วมันก็ไปตายทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้
ไม่
กูบอกแล้วไม่มีใครเชื่อกู
เขายังไม่ไหว <chuckles>
เป็นอีกครั้งที่เราสูญเสียใน part นี้นะครับทุกคน
ไม่เตียอะไรกูบอกแล้วว่าคลิปนี้บอกว่าจะเข้าเลย ปล่อยอะไรไม่ช่วยกู
พี่ไกด์บอกผมทีนี่คอนเทนต์ใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปกลับกลับกลับ ศึกครั้งนี้คือศึกการเดิมพันไว้เราผ่านตัวนี้ไปได้ตัวอื่นน่าจะสบาย
นี่กูต้อง ทำครับ เอายัง พร้อมมากแล้วตอนนี้
แบงค์มาเร็ว
ไม่พร้อม
เดี๋ยวเรามายืนเรียงสีเดี๋ยวมายืนเรียงสี
ไม่พร้อม
อ่ะ3 2 ไป